และในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วนะครับกับเกม NFT ที่เป็นแนว Arena ที่ผมรอคอยมาตั้งนานครับ ให้บริการอย่างเป็นทางการครับในซีซั่น 2 ในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ครับ หลังจากซีซั่นที่ 1 เนี่ยจบลงไปแล้ว โดยจะมีรางวัลต่อละซีซั่นเนี่ยอันดับ 1 อยู่ที่ 5,000 ดอลลาร์ครับ แจกทั้งหมดอยู่ที่ 1,000 รางวัลหรือ 1,000 อันดับใน rank Arena นั่นเองครับ และซีซั่น 2 ที่กำลังจะเปิดครับ มีข่าวดีด้วยโดยจะมีโทเค็นเป็นของตัวเองแล้ว หลังจากเปิดซีซั่น1เนี่ยไม่มีโทเค็นนะครับ มีแค่หุ่นยนต์ให้เราซื้อขายในตลาด Marketplace แล้วนำมาต่อสู้กันอัพเลเวลไปฟาร์มของมาเพื่ออัพเลเวลอัพหุ่นยนต์ตัวเอง และเข้าสู่แชมเปี้ยนชิพในการต่อสู้แบบ PVP ครับ โดยโทเค็นนั้นจะมีชื่อว่า AGG ครับ และใครที่พลาดคลิปนี้นะครับ อย่าลืมท้ายคลิปผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกิจกรรม AirDrop ต้อนรับซีซั่น2 ครับ เขาก็จะมีการแจกตัวเซนีเพื่อที่จะเอาเป็นแลกเป็นโทเค็นในเกมได้นั่นเองในวันเปิดจริงในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ครับ อีกไม่กี่วันแล้วเราจะได้เล่นเกมนี้กันครับ ซึ่งกิจกรรม AirDrop นั้น เขาก็จะมีการแจกการ์ดนั่นเองครับ ซึ่งการ์ดเนี่ยหมายความว่าเป็นการ์ด NFT ครับ เกมนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกม Axie นะครับ ถ้าใครเคยเล่น Axie เนี่ยระบบจะเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลยครับ เกมนี้ก็จะมีการขายการ์ดครับ ซึ่งจะใช้การ์ดเนี่ยในการต่อสู้กันระหว่างหุ่นยนต์ซอส หุ่นยนต์ซอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีระดับของ skill อยู่นะครับ ก็จะมีการ์ดของระดับ rare ระดับ normal นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการต่อสู้แบบ Real Time Arena ครับ ใครชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับ รับเติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง OverTopup ครับ สะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
ลักษณะของ gameplay ครับง่ายๆก็จะมี rank mode นะครับในส่วนของ rank ที่เราสามารถไปฟาร์มในแต่ละห้องดันของเลเวลครับเพื่อที่จะเอาชิปหรือของนี่แหละไอเทมต่างๆนำมาทำการพัฒนาตัวอัปเกรดฐานทัพของตัวเอง หรือตัวละครซอสของตัวเองนั่นเองครับเพื่อที่จะเอาไปต่อสู้นะครับในการจัด deck การ์ดเข้าไปต่อสู้ใน arena ครับวิธีการอัปเกรดต่างๆ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูครับ การ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีเกรดอยู่นะครับ ก็จะมีเกรดหรือเขาเรียกว่าดาวนั่นเองครับ star แต่ละดวงนะครับที่จะเป็นตัวชี้วัดว่าการ์ดตัวไหนจะเก่งมากไม่เก่งมากครับ และการ์ดนี่ต้องบอกเลยครับ สามารถอัปเกรดจาก 1 ดาวกันเป็น 2 ดาวได้ 2 ดาวกลายเป็น 3 ดาวสูงสุดอยู่ที่ 6 ดาวครับ ที่เราจะสามารถอัปเกรดการ์ดโดยใช้ไอเทมบางอย่าง นี่คือไอเทมที่เราต้องไปฟาร์มในตัวเกมครับ พอเราได้ไอเทมฟาร์มในตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบสำคัญที่เราจะอัปเกรดการ์ดนะครับ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะอัปเกรดเพื่อที่จะสร้างเป็น 4 ดาวนั่นเองครับ ในการที่จะสร้างสมมุติว่าถ้าเราอยากจะสร้าง 3 ดาว เราก็ต้องเอาการ์ด2ดาว 3 ใบครับทำการ boost หรือข้ามขีดจำกัดให้กลายเป็น 3 ดาวนั่นเองครับ ในการที่เรายิ่งอัพดาวสูงสุดเท่าไหร่นะครับ เราก็จะใช้งบประมาณนี่คือค่า cost หรือค่างบประมาณครับ โดย 2 ดาวเนี่ย 1 ดาวกลายเป็น 2 ดาวค่า cost ก็อยู่ที่ 35 บาท หรือ 1 ดอลลาร์นั่นเองครับ อันนี้คือค่า standard ที่เขาใช้ตั้งแต่ซีซั่น1นะครับ ก็จะใช้ในรูปแบบเดิมเพราะราคามันจะไม่แรงนะครับ ยิ่งเราทำดาวหรือ hero source การ์ดต่างๆ ที่เราได้เนี่ยถ้ามัน rare นะครับ มันก็จะขายด้วยราคาที่แพงมากๆครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปดูในตัวของ Wallet ครับ เราต้องสมัครตรงนี้ครับ Sign in เข้ามา พอเราเข้ามาแล้วครับ โดยเราต้องทำการเชื่อมต่อ MetaMask ของเรากับ Chain Polygon ครับ Chain Polygon เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ นี่คือ Chain Polygon นะครับ ถ้าเราสมัคร MetaMask เสร็จปุ๊บให้เราคลิก Add Network ครับ พอ Add Network เนี่ยก็จะมีคำว่า Polygon อยู่ตรงนี้ครับ ให้เราทำการกด Add นะ พอ Add เนี่ยมันก็จะเป็น Polygon Chain นะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมต่อกับ Wallet ของตัวเกมได้ ตัวเกมเนี่ยใน Wallet เนี่ยก็จะมีแบบว่า Marketplace ให้เราทำการซื้อขายการ์ดกันครับ พอเรากดเข้าไปที่ Marketplace แบบนี้ครับ เราก็จะเห็นการ์ดแต่ละใบนะครับที่เพื่อนๆที่เล่นอยู่ในเกมเนี่ยทำการขายกันนะครับนี่5 Polygon เนี่ยก็โอ้แพงนะสำหรับ 1 ดาวนะครับ 2 ดาว 8 Polygon อย่างนี้นะ เราดูกันไปอย่างนี้ก็ได้ครับ โอ้โห ดูการ์ด rare นะครับ การ์ด rare เนี่ย4ดาว ขายเกิน 250 Matic นะครับ อย่างรวยเลย 250 Matic เนี่ยเป็นเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่ตีแบบคร่าวๆเลยไม่ต้องดูราคา crypto ก็ได้ครับในส่วนของราคา Matic เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันกับราคาดอลลาร์นะครับ ก็อยู่ประมาณ 250 ดอลลาร์ครับ ขึ้นอยู่กับว่า Matic นะช่วงนั้นน่าจะขึ้นจะลงอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ในตัวของระบบเนี่ยก็จะมี Reward Pot นะครับ Reward Pot เนี่ยก็จะมีระบบ Staking ด้วยนะครับ ถ้าเราทำการซื้อการ์ดมาเนี่ยเราก็สามารถนำการ์ดเนี่ยไป Staking ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ระบบเนี้ยต้องบอกเลยว่าจะเปิดบริการให้กับเราเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าตัวโทเค็นเนี่ยยังไม่ add เข้าสู่ระบบ block chain นะครับ แต่จะ add เข้าสู่ระบบ block chain ในซีซั่น2 นี้แหละนะครับผมให้เราติดตามกันใน community ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำ AirDrop เพื่อนๆก็จะรู้ว่า community ของตัวเกมนี้มีอะไรกันบ้างครับสำหรับ shop นะครับ shop เนี่ยก็จะเปิดขายในส่วนของ Pre-sale นะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยซื้อการ์ด deck เข้าไปนะครับ ไปลุ้นครับว่าเราจะได้การ์ดเล็ก การ์ด deck rare ขนาดไหนนะครับ ถ้าเราซื้อในส่วนของ 9 ดอลเราก็ได้ในส่วนของการสุ่มการ์ดใน 3 ใบ แล้วก็ 50 metal metal เนี่ยเราสามารถฟาร์มในเกมได้และ metal สามารถ swap เป็นตัวเหรียญโทเค็นในเกมเอาออกมาเป็นเงินจริงได้เหมือนกันครับ metal อย่างที่ผมพูดครับมันสามารถหาในเกมได้นะครับโดยการฟาร์ม พอเราฟาร์มในเกมหรือเข้าต่อสู้ในต่างๆเนี่ยเราก็เอา swap เป็น Matic ได้นะ1 Matic ก็แพงอยู่นะครับผม และเราก็อาจจะเอา Matic เนี่ย swap เป็นโทเค็นโทเค็นอย่างที่ผมพูดครับในกิจกรรม AirDrop เนี่ยเขาก็จะบรรจุโทเค็นขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าเขา coming soon นะ เพราะว่าเขายังไม่ทำการบรรจุโทเค็น AGG มานะครับ ซึ่ง AGG เนี่ยจะออกมาในซีซั่น2 นี่แหละให้เราติดตามนะครับ และก็ระบบของ Wallet เนี่ยก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แค่ออกมาคร่าวๆให้เราดูเฉยๆ ซึ่งเป็นซีซั่น2 ที่จะนำ tokenomics เข้ามาครับ ในซีซั่นแรกเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย มีแค่หุ่นยนต์ให้เราต่อสู้กันและชิงเงินรางวัล ผมจะพาเพื่อนไปดู rank ครับซีซั่น1เนี่ยเขาแจกกันยังไงนะครับสำหรับซีซั่น1ได้จบลงไปแล้วนะซีซั่น2จะเริ่ม 12 กรกฎาคมนะครับสำหรับรางวัลเห็นไหมรางวัลที่1เนี่ย 5,000 ดอลลาร์นะครับ คนนี้ได้ไปนะ MLG Yong PH นะครับ น่าจะเป็นประเทศฟิลิปปินส์แหละนะครับผมน่าจะสุลต่านฟิลิปปินส์นะได้เยอะขนาดนี้ ก็เหมือน Axie อะครับ ถ้าใครเคยเล่น Axie นะ ทุกๆซีซั่นเนี่ยจะทำการรีใหม่ทั้งหมดแล้วเราก็เริ่มศูนย์พร้อมๆกันนะครับในการพัฒนาตัวละครของเราพัฒนา deck ของเรา แล้วก็เข้าต่อสู้จนจบซีซั่นนะครับ แล้วก็จะมีการแข่งขันต่างๆนะครับ ฟาร์มของใครฟาร์มเยอะกว่ากันใครมีต้นทุนเยอะกว่ากัน คนนั้นก็จะได้รับในส่วนของอันดับนะครับ เขาจะแจกตั้งแต่ 1,000 อันดับเลยนะครับ แจกเยอะมากนะต้องบอกไปก่อนครับ รางวัลเราสามารถกดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ View Top 1,000 นะ เนี่ยเขาแจกเยอะมากนะครับ ให้ดูอันดับ top 100ก็ได้ครับ อันดับ top 100เนี่ยได้100ดอลลาร์กันเกือบทุกคนเลยนะครับ นี่ก็จะลดทอนลงมานะ ประมาณนี้ เอาละทีนี้ข้อความสำคัญคือกิจกรรม AirDrop ครับ เรามาดูนะ กิจกรรม AirDrop เนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าจะเปิดให้บริการนะ อย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็จะเปิดขายการ์ดขายต่างๆเนี่ยให้กับเราด้วยนะครับ โดยเขาจะทำการสุ่มนะครับ 1,000 ผู้เข้าร่วมในกิจกรรมนะครับ ก็จะสามารถได้การ์ด 1 ดาวนะครับ ทุกคนเลยนะ ใน 1,000 คนนะครับ แล้วก็อีก 2,000 คนเนี่ยก็จะทำการสุ่มนะครับอีก 200 คนก็จะทำการสุ่ม 2,000 เซนีครับ เซนีก็จะเอาไป swap เป็นเหรียญ AGG อย่างที่ผมพูดนะครับ เราต้องเข้าไปเอาอยู่ในเกมนะครับ และ 100 อันดับแรกนะครับ ก็จะได้ 10,000 เซนีโอ้เยอะเยอะนะครับ เยอะนะอ่ะก็ตามนี้แหละครับ นี่คือ กิจกรรม AirDrop นะ เราจะลงยังไงครับผมให้เราเริ่มลงตามนี้เลยครับ ชมเว็บไซต์นะครับทวิตเตอร์ retweet แล้วก็เข้าสู่ Discord ต่างๆครับ กดเข้าไปตามนี้เลยคงไม่ยากนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับใส่ ID บัญชี ZWA ด้วยครับ ด้วยอีเมลที่เราลงทะเบียนนะครับ ในตรง wallet ตรงนี้นะ เรา sign in ด้วย wallet อะไรนะครับ เรา sign in ด้วย wallet อะไรเราก็ลงตามนั้นนะครับสำหรับ AirDrop นะ โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ กับเกม NFT ใหม่ล่าสุดเลยก็ได้ครับ เพราะว่าในส่วนของซีซั่นแรกเนี่ยไม่มี NFT นะครับซีซั่น2เนี่ยเขาจะทำการ add token เป็น NFT เข้ามาแล้วครับผม